คนเปลี่ยนโลกในความหมายของผมนี่นะฮะ ผมคิด เดี๋ยวนี้เนี่ย นะฮะ สิ่งสำคัญข้อแรกเลยนะ คนไทยนะ ต้องเปลี่ยนที่สันดานนะ
โอ้ยคำแรกก็โดนซะแล้วครับคุณผู้ชม
ต้องเปลี่ยนที่สันดาน เนี่ยทุกคนก็จะว่าผมว่าผมปากหมานะ เพราะใช้คำสันดาน แต่ถ้าพูดเรื่องสันดานเนี่ยคนจะเข้าใจหมดมันไม่ใช่คำหยาบ มันเป็นที่คำที่เราไม่มีการโกหกมกเท็จกันด้วยประการใดเอาของจริงๆมาพูดเลย นะครับดังนั้นเปลี่ยนที่สันดานผมหมายความว่ายังไง เปลี่ยนที่สันดานคือหมายถึงว่าหนึ่งเนี่ยนะต้องซื่อสัตย์สุจริต นะสองนะต้องขยัน ผมขอแค่นี้ครับ นะเมื่อซื่อสัตย์สุจริตขยันนี่นะ ถามว่าซื่อสัตย์สุจริตนี่เกี่ยวข้องกับวินัยไหม คนไทยมันไม่มีวินัย นะฉาบฉวยกัน มักง่ายกันเนี่ย ให้มันมีระเบียบมีวินัยมากขึ้น คิดดูนะครับผมไปเมื่อเร็วๆเนี่ยพาหลานผมไปเที่ยว เขามีนะสูงกว่า105 เซนเนี่ยเขาเก็บเงิน พ่อแม่บอกเด็กผมได้ยินกับหูเห็นกับตาผมเลยนะ เขาพ่อแม่บอกเด็กนะ ลูกย่อตัวลงมาหน่อยสิ คุณคิดดูที่ไอ้นี่ผมว่า ชั่วจริงๆเลยนะที่พ่อแม่นี่นะแนะนำลูกแบบนี้เนี่ย สอนให้ลูกคดโกงตั้งแต่เด็กประเทศไทยเนี่ยไม่มีทางครับมันจะเป็นประเทศที่ลุ่มลุ่มดอนดอนอย่างนี้ไปตลอดชีวิตล่ะถ้าไม่แก้ที่สันดาน แก้กฎหมายแก้รัฐธรรมนูญแก้อะไรแก้ไปเถอะครับ ไม่สำเร็จนะครับ เพราะมันไม่ได้แก้ที่ ความคิดของคนไทยที่แท้จริงอย่างที่ผมว่าซื่อสัตย์สุจริตกับตนเองเนี่ย ซื่อสัตย์สุจริตกับทุกคน ทุกอย่างมีวินัย ขยันหมั่นเพียร เนี่ยครับผมคิดว่า ง่ายๆนี่นะผมว่า3ตัวเนี่ยจบละ แต่เป็นสิ่งที่ยากที่สุด สำหรับคนไทย ถึงอันนี้ผมฝากไว้